รถบรรทุกล้อหลุดค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตกใส่รถเก๋งอีกแล้วทะลุหลังคาลงมาคนขับสาหัสเลยนะแม่นะ
โอ๊ย โอ๊ย ตรงไหน
นี่
ที่ไหน ที่ไหนข้อมูล
นะทีมงานส่งมาแดงเลยค่ะหนึ่งห้าศูนย์นะคะเดี๋ยวแม่ refresh ก่อนนะ
หนึ่งห้าศูนย์ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
นะคะ
มาแป๊บเดียว โอ้โฮตกมายังไง
โอ้แม่ดูภาพสิคะนั่นไงเห็นไหมคะล้อรถบรรทุกใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยตาย
น่ะตกใส่แล้วรถเก๋งอ่ะแม่โอ้โห
โอ๊ย สุดระทึกจริง ๆ โอ๊ย ตายแล้ว
เช้ามืดวันนี้
ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน
นะคะที่พื้นที่ปทุมธานีนะคะเพราะว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยทางด้านของร้อยตำรวจเอกศุภกร
อือๆ ๆ
ฉ่ำมณีร้อยเวรสอบสวนสภ.คูบางหลวงปทุมธานีค่ะ
ค่ะ
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุรถยนต์นะถูกล้อรถบรรทุกหลุดกระเด็นตกใส่
อ๋อ ล้อหลุด นึกว่าทั้งตัวรถบรรทุกล้อหลุดเออมันก็เลย
ใช่ ล้อ ล้อเนี่ยหลุดลงมาแต่รถพังเลยนะนะคะนี่
โอ้โฮ พังสิดูสิ
นะคะ
กระจก โอ๊ย คนขับอยู่ไหนอะ?
นี่ไงน่ะนั่งอยู่เห็นไหมคะบาดเจ็บ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอตอนที่บนรถบรรทุกเนี่ยนะคะเขาทำล้อหลุดลงมาเนี่ยนะ
อืม อือ ๆ
กระเด็นตกมาใส่รถเก๋งค่ะวิ่งอยู่บนถนนปทุมธานีลาดหลุมแก้ว
อืม
เขาจะไปลาดหลุมแก้ว
อา ๆ
ช่วงไหนช่วงตีนสะพานวงแหวนลาดหลุมแก้วนะคะ
เออ ๆ ๆ
ห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตร
จ้ะ
แล้วพอได้รับแจ้งนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ได้มีการแจ้งนะประสานรถกู้ชีพบางหลวงแล้วก็อาสามูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
อืม
จุดเกิดเหตุเนี่ยดูในภาพนะคะพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพหลังคารถเนี่ยแม่ถูกรถบรรทุกถูกล้อรถนะย้ำว่าล้อรถนะคะล้อรถบรรทุกหนึ่งคู่เลยนะคะไม่ใช่
เออ อืม มันเหมือนไม่มีหลังคารถเลยนะเนี่ย
ข้างเดียวนะ ใช่ คือล้อรถอะ
ทะลุมันหมดเออ
ไปนั่งอยู่บนเบาะนั่งเลยอะแม่
เออ ทะลุหลังคาลงมา
เออมันเป็นผู้โดยสารมาถ้าดูตามภาพเนี่ยเห็นไหมคะ
หักลงมา เออ กระจกก็แตกหมดเลย
หล่นลงมาค่ะทะลุหลังคาเข้าไปในรถทำให้รถเนี่ยรับความเสียหายหนักล้อทั้งคู่เนี่ยยังตกค้างอยู่ในรถอย่างที่เราเห็นภาพนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้วจากการตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะคะก็คือนายกิติพันธ์อายุสี่สิบห้าปีนะเป็นบุรุษพยาบาลของโรงพยาบาลด้วยนะทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ได้ทำการ
อืม อืม
ซี พี อาร์ จนชีพจรกลับมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะสาขาลาดหลุมแก้วนะกรุงไทยนอร์เทิร์นสาขาลาดหลุมแก้วเพื่อเร่งรักษาอาการส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คูบางหลวงก็นี่เพิ่มเติมเลยบอกว่าบันทึกภาพที่เกิดเหตุด้วยเป็นหลักฐานนะ
อืม
แล้วก็ตรวจสอบเอกสารในรถผู้บาดเจ็บเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงด้วยเพื่อจะหาสาเหตุค่ะว่าล้อรถเนี่ยนะรถบรรทุกเนี่ยนะที่หลุดกระเด็นมาเนี่ยเป็นของรถบรรทุกชนิดไหนแม่จะได้ติดตามตัวคู่กรณีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป